เกาหลีดราม่าเดือด IBK ขาดพรพรรณผลงานย่ำแย่เกือบแพ้ทีมบ๊วย พร้อมพาไปส่องคอมเมนต์แฟนๆหลังชมเกมนัดล่าสุด ไม่มีพรพรรณเกมรุกขาดสีสัน ตัวเซตสำรองทดแทนไม่ได้ ฝีมือยังห่างชั้น ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่มีแฟนๆออกมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะครับ หลังจากที่ได้ชมฟอร์มการแข่งขันนัดล่าสุดของ IBK อัลโทส ที่ขาดพรพรรณไป และต้องบุกไปเยือนทีมอันดับบ๊วยของตารางอย่าง เอ ไอ Pepper ที่ฟอร์มย่ำแย่สุดๆในฤดูกาลนี้ แต่ในนัดนี้เกือบที่จะสามารถเอาชนะ IBK ได้ ทำให้แฟนๆผิดหวังกับผลงานของ IBK เป็นอย่างมาก พร้อมทั้งได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างดุเดือด ส่วนผลงานในนัดล่าสุดของ IBK จะน่าผิดหวังแค่ไหน และแฟนๆจะออกมาแสดงความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ เรามารับชมไปพร้อมกันได้เลยครับ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับกลายเป็นประเด็นที่แฟนๆวอลเลย์บอลเกาหลีโดยเฉพาะแฟนๆของทีม IBK อัลโทส ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างดุเดือดเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของทีมนัดล่าสุดที่บุกไปเยือนทีมอันดับบ๊วยของตารางอย่าง เอ ไอ Pepper ที่ผลงานในปีนี้เรียกได้ว่าย่ำแย่ถึงขีดสุด โดยตลอดฤดูกาลที่ทำการแข่งขันมา สามารถเอาชนะคู่แข่งได้เพียงแค่ สาม นัดเท่านั้น พร้อมกับสถิติที่แฟนๆเกาหลีบอกได้เลยว่าย่ำแย่ที่สุดตั้งแต่มีลีกเกาหลีมา กับการพ่ายแพ้ติดต่อกันมากถึง ยี่สิบสาม เกม นอกจากนี้ยังไม่เคยที่จะสามารถเอาชนะ IBK ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวทำให้เกมนัดนี้แฟนๆก็คาดการเอาไว้ว่า แม้ทีมจะขาดมือเซตตัวหลักของทีมอย่างพรพรรณไป ทีมก็คงสามารถเอาชนะได้ไม่ยาก จากการที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่อาการบาดเจ็บที่บริเวณหลังส่วนล่าง ข้อศอกและไหล่ในนัดที่บุกไปเยือนฮุนไดของวิภาวีก่อนหน้านี้ และล่าสุดก็ยังมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณนิ้ว ในนัดที่เจอกับเจสคาวเทคของดารินอีกทำให้ในนัดนี้เจ้าตัวต้องพักฟื้นและไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้ แต่ก็ยังไปเชียร์และให้กำลังใจเพื่อนๆอยู่ที่ขอบสนาม และหลังจากเริ่มเกมก็บอกได้เลยว่า สิ่งที่แฟนๆคิดไว้มันผิดถนัดเพราะผลงานของ IBK ที่ขาดพรพรรณไป เรียกได้ว่าย่ำแย่สุดๆ ที่ถึงแม้จะสามารถเอาชนะในเกมนี้ไปได้แบบฮือจับโดยสกอร์ สามต่อสอง เซต แต่หลังจากจบเกม แฟนๆก็ถึงกับเดือด และออกมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของทีมในนัดนี้กันอย่างดุเดือด โดยเราได้รวบรวมประเด็นที่น่าสนใจ และสรุปมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาเริ่มกันที่ประเด็นแรก เป็นการพูดถึงฟอร์มการเล่นของทีมที่ขาดพรพรรณไป รูปแบบการเล่นก็ขาดสีสันเป็นอย่างมาก ดูแล้วไม่สนุกเลย การเล่นบอลเร็วที่เคยทำได้ดี ก็ไม่ได้เห็นมากนักในเกมนี้ พร้อมทั้งมีการพูดถึงมือเซตตัวสำรองของทีมอย่างคิมฮาคยอง ว่าการเล่นของเธอยังไม่สามารถทดแทนพรพรรณได้ และยังห่างชั้นกันมาก แม้ว่าเธอจะได้เรียนรู้จากการเล่นร่วมกันกับพรพรรณมามากกว่า หก เดือน และอีกประเด็นที่มีการพูดถึงกันมาสักพักแล้ว และก็ได้ถูกยกกลับมาพูดกันอีกครั้งนั่นก็คือ กรณีที่โค้ชของทีม IBK อย่างคิมโฮชุน ที่เคยออกมาให้สัมภาษณ์ถึงพรพรรณว่ารักเปรียบเสมือนลูกของตัวเอง พร้อมกับชื่นชมพรพรรณว่าเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม และสามารถเล่นได้หลายรูปแบบ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทีมทำผลงานได้ไม่ดี ก็มักจะออกมาให้สัมภาษณ์วิจารณ์ผู้เล่นต่างชาติทั้งสองคนของทีม อย่างพรพรรณและเบอร์คอมบีอยู่เสมอ จนทำให้แฟนๆมีการโยงไปถึงการต่อสัญญาของพรพรรณกับ IBK ว่าพรพรรณจะตัดสินใจต่อสัญญาและเล่นอยู่ในลีกของเกาหลีต่อหรือไม่ เพราะจากการที่ถูกโค้ชออกมาวิจารณ์บ่อยครั้งเมื่อทีมทำผลงานได้ไม่ดี และโปรแกรมการแข่งขันของลีกที่มีโปรแกรมถึง สามสิบหก นัด แถมตารางการแข่งขันยังถี่ยิบก็อาจจะสร้างความกดดันให้ตัวของพรพรรณรวมถึงเสี่ยงต่อการเกิดอาการบาดเจ็บอีกด้วยทำให้แฟนๆหลายคนก็กลัวว่าพรพรรณอาจจะไม่ต่อสัญญากับทีมในปีหน้าก็เป็นได้ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ขอให้ตัวของพรพรรณและนักกีฬาของไทยเราทุกคนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และหายจากอาการบาดเจ็บกันไวๆนะครับ ท้ายสุดหากว่ามีข่าวสารข้อมูลที่ตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ